เอ็นอร่อยไหม เอ็นน่าจะอร่อยนะ อ๋อบอกว่าไป กินก๋วยเตี๋ยวค่ะแม่จ้าเอ๋แม่ลุง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับผม วันนี้คุณขี้แล้วหรือยัง
<laughs>
ผมนี่แหละผมโพสต์เอง ผมนักเลงพอ
ลอยลอย อ่ะน่าอร่อยไหมนะคะ <laughs> นิ้วเลย
เอาเอามากินเองดิอร่อยมาก
พี่ดอยค่ะ
ยังไม่รู้เก็บไปเลย
โอเคค่ะ อือหือ <laughs> อย่าปากอย่าปาก ของใครวุ้นเส้นหนูอ่ะ อ้าวอันนั้นวุ้นเส้นไหมคะ โอเคค่ะ มีกับ
ไม่ไม่ไม่ลง
อันนี้มีขาวกับมีเหลืองป่ะคะผสมเส้นกัน
เม เมเม
ไม่เป็นไรพี่นิงเอาเส้นเส้นมีเหลืองมาอีก
ไม่ก็ผสมมายัง
หนูสวยไหมคะ
โอ้น่ารักสุดแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีทุกคน
สวัสดีหนึ่งพันคนครับ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวครับ
อะไรในบ้าน หนูสวยไหมคะทุกคน ทุกคนหนูสวยไหม
เบี่ยงกล้องมาพี่เอ็นพี่อยู่นิดเดียวแล้ว
โอเคได้ได้ <laughs>
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวโวยวายแล้วหนึ่ง
อก อกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูสวยไหมคะ
หนูเข้ากล้องมานิดนึงขยับเก้าอี้มานิด นิดเดียวพอ โอเคได้
หนูสวยไหมคะ
สวยมากเขาบอก
ขอบคุณครับ
อร่อยครับก๋วยเตี๋ยวน่าจะอร่อยครับดูจากสีแล้วอร่อยเลยครับผม
อร่อยอะแหละ หนูว่าหนูว่าอร่อยไม่เท่าไหร่หรอกหิวมากกว่าค่ะ
เออพี่หิวจริงๆยังไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่ไหม <laughs> ผักบุ้งนะคะ กินน้ำเยอะๆเออหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มน้ำเอาขอจีมา
กินข้าวด้วยพอผมบอกน้องก็ไม่กินครับน้องน้องเป็นคนที่ไม่กินข้าว
ใช่ค่ะ
น้องกินขี้
แต่ว่าเวลาคนอื่นเวลาคนอื่นดื้อนะคะ ก็จะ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 แต่พอตัวเองดื้อนะคะ ไม่ค่ะ
ทำไมโดนลุม
ถูทวนลม
ทำไมโดนลุมคะ
เอ้ยอันนี้อร่อยมากเลยนะแม่เนี่ยอร่อยมากเลยอืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เปลี่ยนเรื่องค่ะ ไม่ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องค่ะ ไม่โดนลุมครับ เบียร์โดนลุม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แต่มันเจ็บมันแสบ ทายาด้วย มาตั้งไหนของคนละ อ้าวไม่ลงหนูเนี่ย เจ็บอ่ะ เอาจริงคิดแล้วใช่ไหม ห้ามเลียปากอย่าเลียเอากำ อย่าทายาละ อย่าเลียเป็นเตาไฟแล้วก็เป็นอ่าเก้าอี้นะคะ
แต่นั้น มันแต่นั้นมันไป อย่าไปนั้นมันรอ
รักมากขอบคุณครับ
ป้อมไปโน่ป้อมใดนั้นนั่นกัน
คุณชอบไม่เนี่ยยัง
เออ ฮะ มัน
ล่าสุดไม่กลับเลยไหม
อย่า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 สร้างมันมามาเผื่อ
ถ้าเลียปากจะให้พี่เนตีแล้วนะไม่ได้เลียปากว่าอุ้ยแต่มันมันแสบไหมคะเข้าใจว่าแบบ
อย่านะ
มันแสบไหม
เราอยู่บายบายดีวะ
อยากกินปลาร้าอ้าว
ฮะ
แค่ไหนอ่ะหนูผันอยากกินตำบักหุ่งไหมหนูพันอยากกินตำบักหุ่งอยู่ ตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้กำลังไปบ้านพี่จอยครับ ไปเอาของมาพี่จอย ใช่ค่ะต้องโหลดสุ่มมา
แล้วผมเคลียร์จะเปิดบอกนะแต่จะเกา ก็ประจำจะเกา มาจะเกาแล้ว
ไม่สอนเหรอคะพอดีว่ามีห่วงการฝึกสอนก็คือวันที่หนึ่งถึงสามสิบสิงหาครับสอนรอดอครับ
ฮะ มันชอบก็มันไม่หรอกมันธรรมดาเลยครับ
พี่เบียร์ไปไหนครับตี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 อยู่ไหนครับ พี่เบียร์กำลังจะไปเอ่อ ไปนา
อะไรนะ เออ
นาอะไรวะ นาบอนานาบอลหรือนาสารนี่แหละค่ะ
ชายเรื่องเป็น เรื่องเป็นในแกน
พรุ่งนี้ไปหาครูได้ปะพรุ่งนี้หนูมีถ่ายเอ็มวีที่
มันตรงมันเป็นในแกนครับ
น่าจะ
ไม่ไปเจอเกาเลยวะ
น่าจะ น่าจะอ่า น่าจะ
นั่นในเดียวกันขึ้นไปเลยไม่รอรอใบอันนึงรอป้อมไป
น่าจะอะไรนะ อะไรนะ
ป้อมไปพิมพ์ลายมือไปตรวจไอ้นั่นนะ
ป่าพยอมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ก็คือ
มาแถวไหนโคราชครับหนูไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อนแน่ปอแน่กำนันนะกำนันวะ ว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน จะไปนาบอลวันไหนวันนี้ครับวันนี้เดี๋ยวไปบ้านพี่บ้านพี่บอยครับ
ไม่ไม่เพื่อปอไม่ ไม่ไม่ใช่ต่างอะไรเอาไว้บ้าน
พี่บอยบอกแม่พี่บอยทำ กับข้าวรอ
ไม่เพื่อแต่ได้แต่แต่นั้นแต่
อย่ากินของเผ็ดนะมัน หนึ่งหนูเป็นคนที่กินของเผ็ดและกะกินตำบักหุ่งน้ำปลาแดกคือมักของดองอะมักหลาย
มีเยอะไม่ใช่ แต่ตัง
อืม
ไม่ที่อยู่
มันไม่หายเลยจริง
ก่อนเลย มีอยู่แต่ว่า เอาไว้ทักบอกไว้ ซ้อมยิง โอเคโอเค ครับ
ติตีอยู่บ้านครับคิดถึงอยู่กรุงเทพยังครับติตี ยาทาม่วงเขาบอกยาม่วง
อ๋อใช่ยาม่วง
ผ่านสุราษฎร์ธานีบ้างไหมคะตอนกลับ
ผ่านครับแต่
มี
ผ่านแต่ไม่รู้ไว้ไหนมันอ๋อเราไปท่าชนะ
ท่าชนะใช่ไหมคะ ไปท่าชนะครับหน้าสด
ยี่สิบสี่
สวยกว่า
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่มีงานท่าชนะ
ยาว ยี่สิบสี่มีงานที่ท่าชนะนะคะลองเปลี่ยนยางสียางสีฟันดูนะ เออหนูว่ามันจะ แต่ว่ามันเจ็บจริงๆนอนน้อยด้วยแหละ อยากเจอจังเลยมาโคราชหนูไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไหมต้องซื้อยาทาแล้วค่ะ
เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เป็น stream ปิด
เป็น stream ปิดครับพักผ่อนเยอะๆครับขอบคุณครับ
จำกัดคนเข้าได้ไม่เยอะ เข้าได้แค่นักแสดง
นานอนครับนาบอลนาบอล ผ่านปั๊มพลทองแขวงแขวงขนุแขวง แขวงเหรอ แขวงขนุนนะพี่เนยอยู่ไหนอ่ะ พี่จะครูคะพี่จะส่งข้าว ข้าวของอุตรดิตถ์ส่งเอ้ย เราจะกลับอีกวันไหนวันที่ห้าพวกหนูกลับครับ
ที่ว่าถึงประมาณเย็นๆก็พับ
ถึงประมาณเย็นๆแล้วก็ตอนเช้าก็มี
นั่งหน้าดีนะ
กลับวันไหนคะกลับกทมวันที่ห้าค่ะเพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่มีงานอยู่ที่ ที่ไหน
ยี่สิบสี่มีท่า
ที่แถวสุราษฎร์
ท่าชนะสุราษฎร์
ท่าท่าชนะสุราษฎร์นะคะ พี่บอยไลฟ์ในอาทิตย์ โอเคครับ พี่ได้มีโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอตัวลงก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ไปเก็บของจีจีอยู่กาฬสินธุ์ครับกับกรุงเทพแล้วพี่เบียร์มาหาได้ครับได้ครับตีครับเจอกันครับ เอาวัสลินทาก่อนนอนค่ะใช่ไหม เข้าโคราชต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะโคราชเข้มงวด
ครับผมเราเราเรา
เดี๋ยวเราไปพวกเราจะไปตรวจโควิดก่อน
เราเรามีทีมงานอยู่ครับ
เรามีเรามีทีมงานแล้วก็เดี๋ยวพวกหนูอ่ะต้องไปตรวจโควิดก่อนเอาใบตรวจโควิดว่าเราไม่มีเชื้อโควิดแต่ใดๆแล้วก็ เดี๋ยวให้ทีมงานเขา เขาทำให้นะครับ พี่น้ำเยอะครับได้ครับพูดว่าพี่นี่อะไรนะ <laughs> ได้ครับ เดี๋ยวหนูขออนุญาตขอตัวลงก่อนนะคะ เอาข้าวซุปไปไว้คู่ตัวนอนจะหายเนี่ยเนี่ยปากมันสิบเปื่อยกว่าเก่าปะคะ ทา คาหน้าโลก่อนนอน ใช่ไหมคะไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางไปขอบคุณครับสตอหยุดกินนะครับครูทำไมอ่ะ
อืม
เกี่ยวไหมอ่ะ
ไม่รู้
นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวหนูขอตัวลงก่อนนะคะ โคโลนโคโนโลน มันเหนียวทาก่อนนอนได้ค่ะจะได้หาย อยากให้ทำ YouTube ในหัวจังเดี๋ยวของพี่เนต้องต้องมีลงเพลงบ้านๆแต่ได้ใจ แต่ของหนูก็ เดี๋ยวกลับไปบ้านถ้า ถ้าช่วงใดที่กลับไปบ้านแล้วว่าบ่ได้มี มันน่าสิช่วงนั้นก็น่าสิบ่ได้รับงานคู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือมีมีงานคู่รับงานคู่ แต่ว่าถ้ากลับบ้านอาจอาจจะไม่ได้ค่อยรับงานคู่ก็คือ อาจจะเป็นงานงานเดี่ยวไปก่อน หรือว่านานๆทีที่เป็นแบบงานใหญ่จริงๆอ่ะถึงจะได้รับงานคู่แต่ก็อาจจะทำ YouTube ในช่วงนั้นไปด้วยก็ได้ครับ ก็เฮ็ดกับแม่เฮ็ดกับแม่กับน้องใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ อยากเจอคุณมากเดี๋ยวไว้เจอกันครับ บอบอจะหายเลย โอเคครับ เดี๋ยวหนูขอตัวลงก่อนนะครับ